สุนัขบุญไอโฟเวอร์ว้าวเออกับแม่ค้าไปบยวุยฮับสิบพาร์ทกับแม่ดีนแงโกลแโคเช้าล็อกแบ้งเอว bye oh.

กับไม้คัพไมกวังแอลอุยแซมเซทัดจับไม้เทนัมโบนัมโบซิกซ่าล็อกแบ็คแอลนัมโบซิกซ่าสปอร์ตเบบีฮครับลอคือนัมโบ วอล์ก f a หน้าสเท้าวีไซส์ฮอปนึสองสามยกกับอวาพเบอร์ฟอร์กลับครับเบไแอลวีฮับ โก้าบจชเช่าลอกแป็คแล้วมาลองสุดท้ายลอ้สุดว้ายเบบี้จาัฟ็อกฮาฟ็ากิกเกอร์ทีดีเรบเดียวจาก แบกโบ้แบกโบ้เช็ดชาล็อกแบกแอลจ้าแบกโบ้สควอตเฮดดี้ฮับล็อกออนแอร์แักโบ้เบสิวอลกฟาว์วอคคอเวิร์ดมากสามเข่าเฮดดี้ฮับ one two three ดับเบิ้ลแท็บเจ็บไฟจ้ะเหงืมัน,มนขึ้นมันขึ้นเรื่อยเซมพารดับเบิ้ลแท็บจะเบรกได้อะไอยู่